ให้ถ่ายไปถ่ายมาครับ ทีนี้คันยุค ให้ ลูกนี้สุภชัยเจอโรชาเข้ามาบีบครับแล้วศศลักษณ์หยอดเข้ามาอ้าวสกัดไม่ดีแล้วเรียบร้อยเลยครับ หนึ่งศูนย์ ครับโอ้โห เอส ซี จี เมืองทองพลาดครับ แล้วก็เป็นทางด้านของมาโกเชโปวิชครับยิงให้บุรีรัมย์ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์
โอ้โห สลิงคานพรหมสุภะครับ กองหลังของเมืองทอง จั่วลมครับ เสียประตูเลย บุรีรัมย์เนี่ยโหมบุกตั้งแต่ต้นเกมครับแล้ว ได้ประตูจากจังหวะนี้ครับ ศศลักษณ์ โยนเข้ามานี่ครับเตะผิดครับสลิงคานโอ้โห ส้มหล่นครับ เชโปวิช แบบนี้สบายๆเลยครับ
โอ้โหคือ เหมือนไม่มีอะไรแล้วนะครับจังหวะเปิดเนี่ยครับ โอ้กะผิดครับสลึงคานโอ้โหแล้วความผิดพลาด ครั้งเดียวของสลึงคานเสียประตูเลยครับ เอาแล้วครับ โมเมนตัมมาทางฝั่งของเจ้าถิ่นบุรีรัมย์เลยครับ
แข่งกับ เรอัลมายอร์กานะครับโอลิมเปียกอสยิงให้บุรีรัมย์ขึ้นนำแล้วหนึ่งต่อศูนย์ครับ นาทีที่สิบห้านะครับ